สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
พรรคเพื่อชาติได้ออกแถลงการณ์ระบุว่าจากกรณีที่มีหลายฝ่ายกังวลเกี่ยวกับการที่พรรคเพื่อชาติประกาศส่งนายวรัญชัยโชคชนะลงสมัครรับเลือกตั้งเขต1เขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์และเขตดุสิตยกเว้นแขวงถนนนครชัยศรีและเขตบางรักกรุงเทพมหานครในนามพรรคเพื่อชาติในครั้งนี้พรรคเพื่อชาติขอขอบพระคุณในความหวังดีของทุกท่านและขอยืนยันในการส่งนายวรัญชัยโชคชนะลงสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่เขต1กรุงเทพมหานคร โดยระบุว่าคุณวรัญชัยโชคชนะเป็นผู้หนึ่งที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี อีกทั้งยังลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลายครั้งแม้จะไม่เคยได้รับชัยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ก็ไม่เคยย่อท้อและละความพยายามดีกว่าอีกหลายๆคนในวงการการเมืองที่ลงสมัครเมื่อรู้ว่าจะชนะเท่านั้นและไม่เคยลงสมัครรับเลือกตั้งกับฝ่ายตรงข้ามประชาธิปไตยเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนี่จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดต่อความตั้งใจความเป็นนักสู้และจุดยืนที่เคียงข้างประชาธิปไตยและการเลือกตั้งอันเป็นการเคารพเสียงของประชาชน นอกจากการลงสมัครรับเลือกตั้งหลายครั้งแล้วคุณวรัญชัยเป็นผู้หนึ่งที่ต่อสู้เพื่อความอยุติธรรมในสังคมและการได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์จึงเป็นภาพที่คุ้นตาในการเห็นคุณวรัญชัยลงไปทำกิจกรรมทางการเมืองและเวทีต่างๆอยู่เสมอจนมีผู้ให้ร้ายคุณวรัญชัยว่าเป็นคนหิวแสงซึ่งพรรคเพื่อชาติก็มองเห็นเช่นนั้นแต่ทว่าพรรคเพื่อชาติมองว่าเป็นการหิวแสงประชาธิปไตยที่น่ายกย่องเพราะหากมองกันอย่างถ่องแท้แล้วการไปทำกิจกรรมทางการเมืองของคุณวรัญชัยล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมทางการเมืองและเวทีเพื่อประชาธิปไตยทั้งสิ้น เช่นกันเราไม่เคยเห็นคุณวรัญชัยวิ่งเข้าหาแสงเผด็จการเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่ทำได้ไม่ยากและมีผลประโยชน์มากมายดังนั้นแม้ว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยรวมถึงพรรคการเมืองหลายพรรคจะดูแคลนและด้อยค่าคุณวรัญชัยโชคชนะตลอดจนมองคุณวรัญชัยเป็นตัวตลกทางการเมืองแต่พรรคเพื่อชาติมิได้คิดเช่นนั้นกลับมองคุณวรัญชัยเป็นสมบัติอันมีค่าของฝ่ายประชาธิปไตยที่ควรยกย่องและให้โอกาส การตัดสินผู้คนจากข่าวลือและรูปลักษณ์ภายนอกถือเป็นบ่อกเกิดหนึ่งของความไม่เท่าเทียมการปิดกั้นโอกาสและความไม่เป็นธรรมของสังคมและเชื่อว่าคนไทยหลายคนตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับคุณวรัญชัยโชคชนะพรรคเพื่อชาติในฐานะพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อยุติอำนาจเผด็จการและการแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในสังคมจึงได้มองเห็นคุณค่าของคุณวรัญชัยในฐานะนักรบประชาธิปไตยและเมื่อตรวจสอบคุณสมบัติทุกอย่างแล้วพบว่าคุณวรัญชัยโชคชนะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีมีความรู้ความสามารถและมีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ตามกฎหมายและพร้อมลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งจึงเป็นเหตุให้คณะกรรมการสรรหาของพรรคเพื่อชาติปราศจากข้อกังขาและมีมติท่วมท้นให้คุณวรัญชัยโชคชนะลงสมัครรับเลือกตั้งเขต1กรุงเทพมหานคร พวกเราพรรคเพื่อชาติทุกคนให้ความสำคัญกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์และจุดยืนประชาธิปไตยของคุณวรัญชัยโชคชนะเหนือสิ่งอื่นใด หลายครั้งที่เราได้เห็นคุณวรัญชัยโชคชนะต้องเดินอย่างเหงาหงอยเดียวดายไปตามที่ต่างๆหลายครั้งโดนด่าทอหลายครั้งโดนขับไล่โดนดูถูกโดนหัวเราะเยาะถากถางเพราะรูปลักษณ์และฐานะทั้งๆที่ทำไปเพื่อความฝันที่จะเห็นประชาธิปไตยเบ่งบานทั้งๆที่ตนเองไม่ได้ร่ำรวยหรือมีทุนรอนในชีวิตมากมายแต่ก็ทำลงไปด้วยใจที่อยากเห็นลูกหลานไทยได้มีประชาธิปไตยแม้ว่าวันนั้นตัวท่านเองไม่มีโอกาสแม้จะได้เห็น ผมไม่ขออะไรขอแค่ได้มีโอกาสรับใช้ประชาชนและไปต่อสู้ให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยผมอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ผมขอสู้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดลมหายใจ นี่คือคำพูดของคุณวรัญชัยที่ทำพรรคเพื่อชาติตัดสินใจต้อนรับคุณวรัญชัยโชคชนะเข้าสู่พรรคพร้อมทั้งมอบโอกาสในการลงสมัครรับเลือกตั้งในเขต1กรุงเทพมหานครให้คุณวรัญชัยโชคชนะได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ทำงานเพื่อประชาชนและประชาธิปไตยอันเป็นที่รักของท่าน พรรคเพื่อชาติขอยืนยันให้คุณวรัญชัยโชคชนะลงสมัครรับเลือกตั้งในเขต1กรุงเทพมหานครและขออวยพรให้คุณวรัญชัยโชคชนะประสบความสำเร็จในการลงสมัครรับเลือกตั้งและขอกราบวิงวอนต่อประชาชนผู้รักในความเท่าเทียมประชาธิปไตยและการให้โอกาสได้สนับสนุนคุณวรัญชัยโชคชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อให้เป็นบทพิสูจน์และตัวอย่างของการให้โอกาสกันในสังคมเพื่อให้พวกเราทุกคนได้เดินไปสู่อนาคตที่ดีร่วมกันภายใต้ร่มเงาแห่งประชาธิปไตย กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้ความเป็นห่วงพรรคเพื่อชาติเราจะเดินไปด้วยกันอย่างแข็งแกร่งเพราะนี่คือภารกิจในการต่อสู้กับนายทุนขุนศึกการผูกขาดและความเหลื่อมล้ำและต้องใช้เวลาเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา
แถลงการณ์ของพรรคเพื่อชาติของเราในวันนี้นะคะ จากกรณีที่มีหลายฝ่ายกังวลเกี่ยวกับการที่พรรคเพื่อชาติ ประกาศส่งนายวรัญชัยโชคชนะลงสมัครรับเลือกตั้งเขต1เขตพระนคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตสัมพันธวงศ์ เขตดุสิต ยกเว้นแขวงถนนนครชัยศรีและเขตบางรัก กรุงเทพมหานครในนามพรรคเพื่อชาติในครั้งนี้ พรรคเพื่อชาติขอบพระคุณในความหวังดีของทุกท่าน และขอยืนยันในการส่งนายวรัญชัยโชคชนะ ลงสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่เขต1กรุงเทพมหานครด้วยเหตุผลดังนี้ 1. คุณวรัญชัยโชคชนะเป็นผู้หนึ่งที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี อีกทั้งยังลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลายครั้ง แม้จะไม่เคยได้รับชัยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ก็ไม่เคยย่อท้อและละความพยายาม และไม่เคยลงสมัครรับเลือกตั้งกับฝ่ายตรงข้ามประชาธิปไตยเลย แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต นี่จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดต่อความตั้งใจของความเป็นนักสู้ และจุดยืนที่เคียงข้างประชาธิปไตย และการเลือกตั้งอันเป็นการเคารพเสียงของประชาชน 2. นอกจากการลงสมัครรับเลือกตั้งหลายครั้งแล้ว คุณวรัญชัยเป็นผู้หนึ่งที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคม และการได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ จึงเป็นภาพที่คุ้นตาในการเห็นคุณวรัญชัยไปยังกิจกรรมทางการเมืองและเวทีต่างๆอยู่เสมอ จนมีผู้ให้ร้ายคุณวรัญชัยว่าเป็นคนหิวแสง ซึ่งพรรคเพื่อชาติก็มองเห็นเช่นนั้น แต่ทว่าพรรคเพื่อชาติมองว่าเป็นการหิวแสงแห่งประชาธิปไตยที่น่ายกย่อง เพราะหากมองกันอย่างถ่องแท้แล้ว การไปทำกิจกรรมทางการเมืองของคุณวรัญชัย ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมทางการเมือง และเวทีเพื่อประชาธิปไตยทั้งสิ้น เช่นกัน เราไม่เคยเห็นคุณวรัญชัยวิ่งเข้าหาแสงเผด็จการเลย แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่ทำได้ไม่ยากและมีผลประโยชน์มากมาย ดังนั้นแม้ว่าผู้คนจำนวนไม่น้อย รวมถึงพรรคการเมืองหลายพรรคจะดูแคลน และด้อยค่าคุณวรัญชัย ตลอดจนมองคุณวรัญชัยเป็นตัวตลกทางการเมือง แต่พรรคเพื่อชาติมิได้คิดเช่นนั้น แต่กลับมองว่าคุณวรัญชัยนั้นเป็นสมบัติอันมีค่าของฝ่ายประชาธิปไตยที่ควรยกย่องและให้โอกาส 3. การตัดสินผู้คนจากข่าวลือและรูปลักษณ์ภายนอก ถือเป็นบ่อเกิดหนึ่งของความไม่เท่าเทียม และการปิดกั้นโอกาสและความไม่เป็นธรรมของสังคม และเชื่อว่าคนไทยหลายคนตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับคุณวรัญชัยโชคชนะ พรรคเพื่อชาติในฐานะพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อยุติอำนาจเผด็จการ และการแก้ไขปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในสังคม จึงได้มองเห็นคุณค่าของคุณวรัญชัยในฐานะนักรบประชาธิปไตย และเมื่อตรวจสอบคุณสมบัติทุกอย่างครบแล้วพบว่าคุณวรัญชัยโชคชนะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มีความรู้มีความสามารถ และมีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ตามกฎหมาย และพร้อมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นเหตุให้คณะกรรมการการสรรหาของพรรคเพื่อชาติ ปราศจากข้อกังขา และมีมติท่วมท้น ให้คุณวรัญชัยโชคชนะ ลงสมัครรับเลือกตั้งเขต1กรุงเทพมหานคร 4. พรรคเราพรรคเพื่อชาติทุกคนให้ความสำคัญกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และจุดยืนประชาธิปไตยของคุณวรัญชัยโชคชนะเหนือสิ่งอื่นใด หลายครั้งที่เราได้เห็นคุณวรัญชัยต้องเดินอย่างเหงาหงอยเดียวดายไปตามที่ต่างๆ หลายครั้งโดนด่าทอ หลายครั้งโดนขับไล่ โดนดูถูก โดนหัวเราะเยาะเย้ยถากถาง เพราะเป็นรูปลักษณ์และฐานะ ทั้งๆที่ทำไปเพื่อความฝันที่จะเห็นประชาธิปไตยเบ่งบาน ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้ร่ำรวยหรือมีทุนรอนในชีวิตมากมาย แต่ก็ทำลงไปด้วยใจที่อยากเห็นลูกหลานไทยมีประชาธิปไตย แม้ว่าวันนั้นตัวท่านเองไม่มีโอกาสแม้จะได้เห็น ผมไม่ขออะไร ขอแค่ได้มีโอกาสรับใช้ประชาชน และไปต่อสู้ให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย ผมจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ผมขอสู้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดลมหายใจ นี่คือคำพูดของคุณวรัญชัยที่ทำให้พรรคเพื่อชาติ ตัดสินใจต้อนรับคุณวรัญชัยโชคชนะเข้าสู่พรรคพร้อมทั้งมอบโอกาสในการลงสมัครรับเลือกตั้งเขต1กรุงเทพมหานคร ให้คุณวรัญชัยโชคชนะ ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ที่จะได้ทำงานเพื่อประชาชนและประชาธิปไตยอันเป็นที่รักของท่าน พรรคเพื่อชาติขอยืนยันให้คุณวรัญชัยโชคชนะ ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขต1กรุงเทพมหานคร และก็ขออวยพรให้คุณวรัญชัย ประสบความสำเร็จในการลงสมัครรับเลือกตั้ง และกราบขอวิงวอนต่อประชาชนผู้รักในความเท่าเทียม ประชาธิปไตย และการให้โอกาสได้สนับสนุนให้คุณวรัญชัยในการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพื่อให้เป็นบทพิสูจน์และตัวอย่างของการให้โอกาสกันในสังคม เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เดินสู่อนาคตที่ดีร่วมกัน ภายใต้ร่มเงาแห่งแสงประชาธิปไตย กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ให้ความห่วงใยต่อพรรคเพื่อชาติ จากนี้ค่ะเราจะเดินไปด้วยกันอย่างแข็งแกร่ง เพราะนี่คือภารกิจในการต่อสู้กับนายทุนขุนศึกการผูกขาดและความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ต้องใช้เวลาเพื่ออนาคตของลูกหลานเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ